ทุกท่านรายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับพบปะกับท่านอีกเช่นเคยในวันนี้ เป็นวันที่ห้าของเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะวันนี้จะได้พาท่านมาศึกษา ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่หนึ่ง ก็คือเรียบเรียงโดยหลวงพ่อพุทธทาส วันนี้เรามาศึกษาพระองค์ ได้ทรงกล่าวพูดถึงเรื่องนิเทศ นิเทศว่าด้วยประเภทอาการแห่งทุกข์ นะตามหลักทั่วไปมีสิบสองเรื่องด้วยกัน อันนี้คือเป็นหลักที่เรา จำเป็นต้องรู้นะถ้าถ้าถ้าไม่รู้หลักเนี่ยมัน มันไปไม่ได้มันเหมือน เราทุกคนเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้จากที่เกิด เพราะเราไม่รู้ที่เกิด เราก็จะไม่รู้ที่ตายด้วยถ้าเราไม่รู้จากทุกข์ก็จะไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ด้วย ในวันนี้พระองค์ทรงสอนประเด็นแรกก็คือพูดถึงเรื่องสิบสองเรื่องของการเกิด นั้นจึงอยากจะพาท่านมาศึกษาเรื่องความเกิด นะความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความ เศร้าโศกความร่ำไรรำพัน ในหมวดท้าย ที่เราทั้งหลายได้ได้เจอกันอย่างเช่นสวดธรรมวัตรเช้าก็จะมีเรื่องเหล่านี้นะ พระองค์ได้ทรงตรัสเรื่องนี้แก่ภิกษุทั้งหลายว่าเพื่อจะบอกนะบอกว่า ภิกษุทั้งหลาย ความเกิดเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายความเกิด และโยมทั้งหลายเออเกิดก็เกิดเนี่ยแต่ว่าของผู้เจ้านี่มีเยอะมาก พระเจ้าว่าเนี่ยการเกิดการก้าวการกำเนิดการก้าวลงสู่ครรภ์การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่งการปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลายในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเรียกว่าการเกิด รวมไปถึงมนุษย์เทวดาเลยนะเกิดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ ความแก่เป็นอย่างไรเล่านะภิกษุทั้งหลาย ความแก่คือความคร่ำคร่าความมีฟันหลุดความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยวความเสื่อมไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นนี้เรียกว่าความแก่ นะโยมเข้าใจความแก่นิดเดียว เอ้ยคนแก่นะแต่ของผู้เจ้าพูดไปเลย นะเรื่องความคร่ำคร่าความมีฟันหลุดผมงอกหนังเหี่ยวอะไร <laughs> ว่าไปยาวเลยนะ ไปจนถึงอินทรีย์ทั้งหลายอินทรีย์ทั้งหลายก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ มันแก่รอบมันก็เป็นอย่างนี้ นะ ในสัตว์นิกายนั้นๆก็สัตว์รวมไปถึงมนุษย์เทวดาสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าความแก่ความความแก่ก็คือ ความคล่ำคร่าความมีฟันหลุดความมีผมหงอกความมีหนังเหี่ยวความเสื่อมไปแห่งอายุความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นนี้เรียกว่าความแก่ ความแก่ของพระเจ้ายาวเลย ความตายล่ะภิกษุทั้งหลายความตายเป็นอย่างไร ความตายคือการจุติการเคลื่อนการแตกสลายไปการหายไปการวายชีพการตายการทำกระ การแตกแห่ง ขันธ์ทั้งหลายการทอดทิ้งร่างการขาดอินทรีย์คือชีวิต จากสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นนี้เรียกว่าความตายเห็นไหม แต่เราไม่รู้โอ้ยตายนี่หมดลมหายใจแต่ของพุทธเจ้านี่ยาวยิบเลยเห็นไหม เริ่มตั้งแต่อะไรอ่ะ ความจุติเห็นไหมอันนี้ก็ภาษาไทยใช้ผิดเหมือนกัน จุติแปลว่าเคลื่อน แปลว่าเคลื่อนไปหรือแปลว่าตายไปอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็บอกจุติแปลว่าไปเกิด นะไอ้นั่นก็ไม่ถูกต้องโดยทั้งหมดนะ การจุติการเคลื่อนจุติแปลว่าการตายการเคลื่อนนี่ก็เคลื่อนไปเคลื่อนจากภพของมนุษย์ไป เป็นเทวดาไปเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยเคลื่อนจากภพนี้ไปอีกภพหนึ่งอันนี้เคลื่อน ของกายหลังจากการตายนะ ความแตกสลาย ก็ได้กล่าวมามากแล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของแตกสลายนะการหายไป โยมบางคนเนี่ยอ๋อ อยู่ๆอ้าวเมื่อวานยังคุยกันอยู่เอ้าวันนี้หายไปแล้วอย่างเงี้ยก็เหมือน เมื่อสองสามวันงานที่ผ่านมา โยมจันทีมงคลการได้ ไปหาหมอนะ ขับรถจักรยานยนต์ไปเองพอไปจอดที่ไฟแดงรอไฟแดงก็ฟุบลงตรงนั้นแล้วก็ตายไป ลูกหลานก็เอาศพมาตั้งอยู่ได้ สามสี่ วันเอ้า เมื่อวานเผาแล้วหายไปหมดแล้วไม่มีแล้วตัวตนของโยมจันทีนะมีแต่รูปอย่างเงี้ยพระองค์สังคมต้องเรียกว่าแตกสลายละหายไป การวายชีพนะวายชีพก็คือไม่เหลือแล้วอินทรีย์ธาตุดินน้ำไฟลมดินก็ไปสู่ดินน้ำก็ไปสู่น้ำไฟก็ไปสู่ไฟลมก็ไปสู่ลมนะ อินทรีย์ทั้งหลายล่องลอยไปในอากาศหาบุคคลตัวตนไม่ได้อีกต่อไปแล้วอย่างเงี้ยนี่ก็เรียกความหายไปความวายชีพ การตายแบ่งออกเป็นหลายอย่างการตายการทำการะ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นความตายเนี่ยผู้เจ้าอธิบายไว้เยอะมากนะ การตายการทำกาละก็ตายตายก่อนตายก็มีอย่างการตายเนี่ยตายของ ตายคือหมดลมหายใจไปอย่างเงี้ยตายหรือตายที่ยังไม่ตายอย่างเช่นตอนเนี้ย เราทั้งหลายตายจากความเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างอาตมาก็อยู่ในวัย ปัจฉิมวัยคือวัยสุดท้ายคือ ตายผ่านจากวัยหนุ่มมาวัยหนุ่มตายจากเราอาตมาไปแล้ววัยกลางคนก็ตายไปแล้วตอนนี้เหลือวัยแก่เดี๋ยวหน่อยวัยแก่ก็จะตายอย่างเงี้ย พอถึงตอนนั้นก็เรียกทำกาละอย่างเงี้ย แล้วก็การแตก แตกแตกสลายแห่งขันธ์ทั้งหลายก็ดินน้ำไฟลมแตก พอแตกแล้วทอดทิ้งร่างร่างกายนี้ก็ทิ้งลงไปแผ่นดินนี่แหละ ให้เหยียบให้ย่ำให้เป็นปุ๋ยเป็นแผ่นดินต่อไปการขาดธาตุอินทรีย์ คือชีวิตกับอินทรีย์ก็ที่มันมารวมตัวกันเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ถ้าตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจถ้าไม่มีนามกับรูปหรือวิญญาณกับนามรูปมาปรุงแต่งขึ้นอินทรีย์เหล่านี้ก็อยู่ไม่ได้ นะนั่นก็ไปอย่างเงี้ย จากสัตว์นิกายนั้นๆก็ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน เปรตวิสัยมันเป็นเป็นนิกายนิกายของสัตว์นั้นอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าความตาย ความโศกนะพระเจ้าว่า ความโศกเป็นอย่างไรนะความเศร้า ความโศกความเศร้าความเป็น ผู้เศร้าความเป็นผู้โศกกลุ้มกัดนะกลุ้มจัดในหัวใจ นะความโศก นะกุ้มกัดของบุคคลผู้เผชิญกับความวิบัติ อย่างใดอย่างหนึ่งนะที่มากระทบ อย่างเช่นเสียพ่อไปเสียแม่ไปเสียลูกไปเสียภรรยาไปเสีย อะไรอะไรต่างๆไปอันนี้มันเป็นความโศกเศร้ากุ้มมา แล้วก็จะถามว่าทำไมทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยผู้เจ้าเรียกว่าความโศกนะ มันกัดกุ้นหาทางออกไม่ได้ แต่ถ้าได้ฟังคำสอนของพระเจ้าเอ้าก็มันเป็นอย่างนี้นะ มันทำ เอ็ม โอ ยู กันมาร่วมอยู่กันแล้วถ้ามีเกิดก็มีความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจความเศร้าโศกความร่ำไรรำพันมันมาเป็นชุดของมันน่ะ ถ้าเราได้ฟังธรรมะคำสอนพระเจ้าอ๋อนี่ความโศกกำลังเกิดขึ้นแล้วกับเราอย่างเงี้ย ความร่ำไรรำพัน โยมเกเวลามีงานเผาศพ พิธีกรก็จะร่ำไรรำพันความดีของผู้ที่ตายไป ลูกหลานก็ได้ฟังก็ร้องไห้ร่ำไรรำพัน เศร้าอกเสียใจเนี่ยองค์ก็อธิบายภิกษุทั้งหลายความร่ำไรรำพันเป็นอย่างไร ความคร่ำครวญความร่ำไรรำพันนะ ความคร่ำครวญความร่ำไรรำพัน นะ แล้วก็ของบุคคลผู้เผชิญกับความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่กระทบแล้วนะก็นี่แหละเรียกว่าความคร่ำครวญ ก็นี่แหละพ่อแม่ตายญาติพี่น้อง สูญเสียทรัพย์สินอะไรเงี้ยมันจะเกิดการคร่ำครวญขึ้น โยมสังเกตดูเวลาลูกตายแม่ตายพ่อตายจะมีเสียงร้องไห้อันนี้คร่ำครวญนะ ความทุกข์กายเป็นยังไงโยมมีกายบางทีอาจจะไม่บอกไม่เข้าใจทุกข์ พระเจ้าก็ทรงตรัสว่าความทนได้ยากที่เป็นไปทางกายความไม่ผาสุกที่เป็นไปทางกาย ความทนได้ยาก ความรู้สึกอันไม่ผาสุกเกิดขึ้นจากการกระทบทางกายนี่เรียกว่าความทุกข์กาย อย่างเช่นเรานั่งตากแดดร้อนโอ้ยไม่ไหวแล้วเหงื่อออกเต็มตัวเลยทนไม่ได้อย่างเงี้ย เอาก็นี่แหละเขาเรียกความไม่ผาสุกทางกายนะหรือเป็นโรคเป็นภัยอย่างนี้เป็นต้นนะ ความทุกข์ใจเป็นอย่างไรเล่าพระเจ้าภิกษุทั้งหลายความทุกข์ใจนะ ความทนได้ยากที่เป็นไปทางใจความไม่ผาสุกที่เป็นไปทางใจความทนได้ยากความรู้สึกอันไม่ผาสุกที่มากระทบใจอันนี้เรียกว่าความทุกข์ใจอย่างเช่นโอ้ย คิดถึงผู้ที่ตายไปคิดถึงทรัพย์สินเงินทองคิดถึงอดีตอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดความทุกข์ใจขึ้นอย่างเงี้ย ความคับแค้นใจเป็นอย่างไรนะ ภิกษุทั้งหลายความคับแค้นใจนะความ คับแค้นใจก็คือความกลุ้มใจความคับใจความ เป็นผู้กลุ้มใจความเป็นผู้คับใจของผู้เผชิญกับความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งชนิดใดชนิดหนึ่งที่มากระทบแล้วแล้วก็เกิดความคับแค้นใจ อย่างเช่นถูกตีถูกด่าถูก จำคุกถูกอะไรต่างๆก็เกิดความคับแค้นใจ เคยอยู่แบบอิสระเสรีอยู่ๆไปติดคุกติดตารางเนี่ยคับแค้นใจมาก อันนี้ความคับแค้นใจหรือไม่ติดคุกติดตารางสูญเสียอะไรมันก็เกิดความคับแค้นใจนะอันนี้พระองค์ทรงอธิบาย นะความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นอย่างไรองค์อธิบายเลยว่า ภิกษุทั้งหลายนะความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นอย่างไรนะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เหล่าใดในโลกนี้ ที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจแก่ผู้นั้น ชนเหล่าใด ผู้ ไม่หวังประโยชน์ไม่หวังความเกื้อกูลไม่หวังความผาสุกไม่หวังความเกษม จากเครื่องผูกรัดต่อเขา ต้องการ ไปด้วยกันต้องการมาด้วยกันต้องการอยู่ด้วยด้วยอยู่ร่วมรักคนด้วยกัน กับ กับด้วยอารมณ์ที่บุคคลเหล่านั้นนี้เรียกว่าความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รัก ก็โอ้ยเราไม่ได้อยู่ไม่ได้ร่วมไม่ได้สนทนาไม่ได้คุยกัน อันนี้แหละพระองค์ทรงเรียกพลัดพราก อย่างพ่อตายจากเราแม่ตายจากเราสามีตายจากเราบุตร ภรรยาตายจากเราอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดไม่ได้อยู่ไม่ร่วมกันก็เลยเรียกว่าเป็นการ พระองค์ทรงเรียกว่าประสบกับสิ่งที่ ไม่เป็นที่รักที่พอใจมันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายความพลัดพรากจากสิ่งเป็นของรักเป็นอย่างไร นะนี่แหละก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราใดในโลกนี้เป็นที่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจนะ เดี๋ยวเมื่อชนไม่หวังประโยชน์ คนเราได้หวังประโยชน์เกื้อกูลหวังความสุข เช่นจากมารดาบิดาพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายมิตร อมาตย์สายโลหิตเป็นต้นเนี่ย ที่ไม่ได้อยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยมันก็เกิดความ พลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ก็สิ่งเป็นที่รักก็รวมไปถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจรวมไปถึง มารดาบิดาพี่ชายน้องชายพี่หญิงน้องหญิงญาติสายโลหิตเป็นต้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสิ่งเป็นที่รัก นอกจากนั้น <coughs> พระองค์ก็ทรงตรัสเนี่ย สิ่งที่เป็นที่รักเนี่ยมันมันก็ต้องพลัดพรากจากเราไม่เราก็เขามันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ทรงตรัสต่อไปว่าความปรารถนาอย่างใดและไม่ได้อย่างนั้นเป็นอย่างไรนะ พระเจ้าก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย นะ ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ เป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายผู้ที่มีความเกิดเป็นธรรมดา ย่อมย่อมเกิดโดยความปรารถนาขึ้นว่าโอ๋หนอ ขอเราไม่พึงเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ก็เราเกิดแล้วจะบอกขออย่าเกิดอีกนะมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม และความเกิดเล่าก็อย่าพึงมีแก่เราดังนี้นะ ข้อนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์จะบรรลุความปรารถนาได้ ความปรารถนานี้เรียกว่าปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ เกิดแล้วขออย่าเกิดอีกหรือเกิดแล้วก็ขอให้ได้เกิดอีกมันไม่เป็นอย่างนี้นั่นน่ะนะ พระองค์ทรงตรัสต่อไปว่าสัตว์ทั้งหลายมีความแก่เป็นธรรมดาเป็นอย่างไรนะ ย่อมปรารถนาว่าโอ๋หนอขอความแก่อย่ามีแก่เราเลยก็ไม่ได้มันก็ต้องแก่ นะ แล้วก็ว่าต่อไปเรามีสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นธรรมดาปรารถนาโอ๋หนอขอเราอย่าอย่าตายเลยก็ไม่ได้ นะ สัตว์ทั้งหลายมีความโศกเป็นธรรมดาก็ มีความโศกความร่ำไรความรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจเป็นธรรมดา ก็ปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นโอ๋หนออย่าเพิ่งมีแก่เราเลยก็ไม่ได้มันก็เป็นไปอย่างนี้ตามกฎของธรรมชาติอย่างเงี้ย รวมไปถึงพระองค์ทรงเรียกว่านี่แหละ ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นนี่แหละเป็นทุกข์ นะยาวมากเลยอาตมารวบรัดเอา ว่าโดยย่อแล้วก็คือการยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้านั่นเองเป็นตัวทุกข์ นะ ความทุกข์เป็นอย่างนี้มีสิบสองเรื่องด้วยกัน อาตมาอาจจะรวบรัดหน่อย ถ้าโยมอยากจะศึกษารายละเอียด โยมเข้าไปในอริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่หนึ่ง นะแล้วก็ พิมพ์คำว่า อ่าอ่าอะไรนะ นิเทศนะนิเทศหนึ่งว่าด้วย ความเกิดนะมันก็จะมียาวออกมาเลยนะ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอยากศึกษารายละเอียดก็เอาแต่ถ้าอยากฟังรวบรัดก็อย่างอาตมากล่าวมานี้นะ อันนี้แหละเราปรารถนาไม่ได้หรอก มีความเกิดแล้วอย่าเกิดอีกก็ไม่ได้มีความแก่แล้วอย่าแก่ก็ไม่ได้ มีความตายก็เมื่อเกิดก็ขออย่าตายก็ไม่ได้ มันมันเป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาทมันเป็นไปตามธรรมชาติอย่างนี้อย่างเงี้ย เมื่อเราไม่เข้าใจเหล่านี้พอสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเราเราทุกข์ไง อันเนี้ยเข้าใจว่าทุกข์ นี่แหละความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก จากของรักของชอบใจความร่ำไรลำพันธ์ความคับแค้นกายความคับแค้นใจ ยาวละเอียดเลยนะ อันนี้คือเป็นเรื่องของทุกข์ที่มีสิบสองอาการด้วยกันนะ แต่ก็มาสรุปอยู่ตรงนี้ว่า ถึงแม้จะมีมากมายในที่สุดก็อยู่ที่การยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง แต่เมื่อไรก็ตามเราวางความยึดมั่นถือมั่นทุกข์ก็หมด นะ อ่าอย่างเช่นโยมทุกข์ถึงพ่อถึงแม่ที่ตายไป ทุกข์ยังไงพ่อแม่ก็ตายไปแล้ว และตัวเราก็จะต้องตายอีกเช่นกัน จะทุกข์ไปเพื่ออะไรก็วางความยึดมั่นถือมั่นเอ้าก็มันเป็นอย่างนี้ ทุกคนเกิดมาก็ต้องเป็นอย่างนี้ปู่ย่าตายายเราก็เป็นอย่างนี้แม้แต่ตัวเราก็ต้องเป็นอย่างนี้แม้แต่ลูกเหลนหลานเราข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้จะไปทุกข์ทำไมก็วางอ้าวนี่เป็นความ จริงเป็นสัจธรรมอย่างนี้ใครเกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ครับแค้นกายครับแค้นใจอย่างนี้อย่างเงี้ย เราก็วางความรู้สึกยึดมั่นนั้นก็พ้นทุกข์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ หลักธรรมของพระเจ้าทรงสอนอย่างนี้ไม่ใช่สอนให้ไปแก้ที่คนอื่นก่อนแก้ที่จิตใจของตัวเองนะเมื่อไปยึดมั่นถือมั่นแล้วโอ้ยมันทุกข์ ยังทำไม่ได้ก็หายใจเข้ายาวๆค่อยๆปล่อยออกทำสิบครั้งยี่สิบครั้งมันก็จะลดไปโอ้ยแค่หายใจนี่ก็ เข้าแล้วไม่ออกก็ตายออกแล้วไม่เข้าก็ตาย ชีวิตก็อยู่อย่างนี้ จะเห็นความจริงที่พระเจ้านี่ไงไม่ตายก็ตายแล้วหายใจเข้า ตายหายใจออกตายที่ภาษาเราเรียกว่าเกิดดับ เราจะเห็นสัจธรรมเป็นความจริงอย่างเงี้ย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายฝึกพิจารณา พิจารณาอย่างนี้ แล้วจะได้ไม่ต้องร้องไห้เศร้าโศกเสียใจเมื่อสิ่งนั้นมาถึง และพยายามสร้างเหตุแห่งปัจจุบันให้ดี ที่พระเจ้าว่า ทานที่ให้แล้วไม่ต้อง เสียสตังค์ก็มีเช่นให้อภัยทาน การตั้งใจสมาทานศีลอันนี้ไม่ต้องเสียสตังค์ ตั้งใจสมาทานศีลเลยห้าข้อ ตั้งใจ ให้อภัยทานโยมทำไปเลยถ้าทำได้อย่างนี้อันนี้แหละโยมพ้นทุกข์อย่างแน่นอนนะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามายังมีภาระที่จะไปอีกนะวันนี้ไม่ได้ไปบิณฑบาต แต่ไปพิจารณากระดูกเพราะว่าวันนี้มีงานเก็บกระดูก ก็จะไปพิจารณากระดูกหลังจากออกจากรายการนี้นะ ก็จะไปเห็นกระดูกของ โยมจันทีมงคลการนะอายุห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหกปีนะที่ เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็มีเท่านี้แหละเผาแล้วก็เหลืออยู่เท่านี้อย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะชีวิตเราก็จะได้ไปพิจารณากัน ก็ขอโมทนากับท่านที่พจน์เข้ามาขอเจริญพร